หัวปลานะพี่น้อง เสียงดูดหัวปลา <laughs> ตายจะปลุกคลิปนัง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า ทั้งทางไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะทุกมุมโลกเนาะจ้า ที่เขามาเบิ่งข่อยเนาะพี่น้องเนาะ พบกับครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้า รายงานตัวจากเมเจประเทศฝรั่งเศส พี่น้องเอ้ย หอมบ่จ้า หอมบ่พี่น้อง หอมหน่อไม้ส้มบ่จ้า <laughs> พี่น้องจ้าขอแกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้มจ้า ตำแจ่ว ตำแจ่วบักกอกพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันนั่นหอมบักกอกหอมมันปลาแดกพี่น้องจ้า ก็เทิดเนี่ยพวกเจ้าเห็นนะ พี่น้องเอ้ยสวนน้ำโกโก้อีกแล้ว โอ้ยมีแห้งพี่น้อง อืมหน่อไม้ส้มมาแตาบ้านพี่น้องจ้า หน่อไม้ส้มแม่ทิมพี่น้องจ้าแม่ทิมแล้วเอาให้ข่อย เอากับหัวปลาพี่น้องเอ้ยล่ะล่ะ มาเด้อมาเด้อ ดูดหัวปลากับข่อย ต้มแล้วใหม่ๆพี่น้องจ้า <laughs> ผักก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามีบักบวบ บักบวบบักแตง เนาะ มาบัดทีนี้ เว้าหลาย ก็สิได้กินพี่น้องจ้า <laughs> ตั้งยากลูกตั้งยากกับข้าวเจ้าของพี่น้องเอ้ย โอ้ตำแจ่วตำแจ่วตำแจ่ว อืม แซ่บ คำนี้จะมันเหนียวพี่น้องจ้า คนหนึ่งหม้อหม้อหุงข้าวมันเหนียวพี่น้อง อืม หัวปลาไหมพี่น้อง เสียงดูดหัวปลา <laughs> ทายสิปลุกคลิปไปนั่ง อืมแซ่บอีหลีแล้วจ้า น้ำไม่สมพี่น้องจ้า อืม ลูกโดดว่ะ อืม อืม แซ่บเวอร์พี่น้องจ้าอืมมันแซ่บ มีคำสิเว้า อืม ตำแจ่วแบบอืมเข้ากันคัก ดอกไม้เพอเวอร์พี่น้องจ๋ามันดอกหน่อยพดเนาะพี่น้อง <laughs> มันดอกหน่อยพด แตง ลูกแก้ว พี่น้อง ปวดแขนบ่เซาเลยแบบ บ่เซาอีหลีจ้ะปวดแขนข่อย อืม อืม ก้างปลา อืมใช่ อืม ท้องนางปลา ท้องปลาพี่น้องแซ่บ มัน มัก <laughs> มักน้องท้องปลา แต่มันแซ่บ น้องจ๋า เบิดคำสิบอก มันสิแบบพี่น้อง ผักก็ไม่ยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย เขาไปไปตลาด อืม อืม กับน้ำโกโก้ก็ แข็งแรงใหม่ๆพี่น้อง เออ อะไรมันมันแซ่บน้องจ๋า กับน้ำโกโก้เลยพี่น้องเอ้ย มามามา แซ่บค่ะ มันแซ่บ มันซ้อนข่าวติดมือพี่น้อง ก็จะได้กินข้าวพี่น้องจ๋า ลูกยากยากครับ เอว ตอนนี้สามสี่ทุ่มแล้วพี่น้องสามทุ่มแล้ว แกงใส่ผักซี่พี่น้อง อันนี้ใบแมงลักพี่น้องโอ้ยมันมันเข้ากันครับ ผักซี่กับแซ่บพี่น้อง จำปลาแดกเนาะ ปลาแดกตอนมีพร้อมนะเนาะ ใส่บักกอก เรื่องมันแซ่บ <laughs> บวบกับหวาน เพราะมากินดิบพี่น้องจ๋า หวาน อืม อืม ต้มมันส้ม ป่าบ่กิน <laughs> มักกินตามันพร้อมเลยพี่น้อง ชอบกินตาป่า มัน อืม ลูกโดด อืม ลูกโดดพี่น้องเอ้ย ยินขึ้นเลยพี่น้อง อืม ไม่ได้กินโดดแล้วพี่น้อง มันมีปลากระแยงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีแต่ปลานิ่นปลาหมอปลาสลิดพี่น้องจ๋า ขึ้นปลาหนังมันมีหรอก จำแก้วบักกอก แซ่บ แก้วสูตรคอยพี่น้องใส่ทั้งพริกดิบทั้งพริกแห้ง แล้วใส่ใบอัน สลัดเนี่ย <coughs> ไปหอมป้อมสนะอืม อืมพี่น้อง น้ำมันสมกับบักพริกเข้ากันครับ เผ็ด แกงหม้อนึ่งหมดแล้วพี่น้องจ้าแบ่งกินเครื่องนึง ไว้กินมื้ออื่นพี่น้องจ้า <laughs> กลาง เผ็ดออกหอนลิ้นเลยพี่น้อง <laughs> คักข่อยบ่ กินน้ำมันสมเอ็นท้องขึ้นได้พี่น้อง ข่อย มักเป็นจั่งซั้น ปลานิ่นข่อยแกงเครื่องนึงพี่น้องจ้ะ เอาไว้ถ้าทอด บ่ทอดก็สิเอาไว้ถ้าป่นพี่น้อง ป่นกินกับขนมจีนอื่น อืม เผ็ด แจ่วแจ่วนะ เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดกับฮ้อนอีกแล้ว ดูดหัวปลาแบบ แนวมันแซ่บพี่น้อง น้ำแซ่บกระดูดหัวปลา ปลาแม่พี่น้องเนาะ แซ่บตรงหัวกับบ่งพุงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนได้ต้มเนาะพี่น้อง บ่ได้มักคือข่อยวะ สุดยอดแจ่วพี่น้อง แจ่วแซ่บเลยนะจ๊ะ ข่อยใส่บักกอก ผักหอมป้อม ตำใส่กัน ใส่ข่าจักหน่อยพี่น้อง แซ่บใส่บักกอกมันโอ้ย เบิดอย่างพี่น้องเก็บได้กินโดนเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ต้องกินบานๆแซ่บพี่น้องเอ้ย มีแห้ง ลืมปลาแดกเลยค่ะ ยังไม่สมแล้วแซ่บพี่น้องจ้าแม่ทิม เฮ็ด เอาเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ก็ผู้ใดอยู่บ้านหนองแสงเนาะ จากแม่ทิมเนาะ กาฬสินธุ์พี่น้อง อำเภอสามไส้จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ปลาแดกกันหลายเด้อพี่น้องเอ้ยอำเภอสามไส้ ปลาหลายปลาแห้งปลาสมเยอะแยะเลยพี่น้อง ถ้าอยากกินปลาแวะไปรถพี่น้องเกิดลำเปล่า อำเภอสามใจ บ้านหนองแสงพี่น้องจ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลาหลาย โฆษณาให้บ้านเจ้าของพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชุมชนจ้าปลาแห้ง ปลาแห้งปลาสมปลาแดก เขาเจ้ามักเอาข้าวไปแลกปลาแดกพี่น้องจ้า รถ รถแลกข้าว แลกปลาแดก ตรงมือนี่ยังมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย รถแลกข้าวรถแลกปลาแดก แซ่บจนลืมตัวเองเจ้าของแขนแขนปวด แซ่บเลยจ้ะ ก็บ่ค่อยมากินเนื้อมันเท่าไหร่ปลา แต่ป่นแซ่บพี่น้องกินแต่หัวก่อน ดูดหัว เสียงดูด เสียงดูดหัวปลา <laughs> มันแซ่บไปเลยจ้ะ มันมันนะ เนาะพี่น้อง ได้มักกินแต่หัว มัน อืมอ่าสิมันแซ่บ เบิดแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้วยัดใส่ยัดใส่ กินบ่เบิดก็ใส่ตู้ไว้กินมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าโถเด้อพี่น้องของแพง เศรษฐกิจแย่มาก ของอย่างแพงเบิดพี่น้องเอ้ย เจ้าไปทับ ปากมันเงียบๆ น่ะพี่น้องกินละ กินหลายอ้วน <laughs> กินหลายอ้วน คำก่อนต้นน่ะ แซ่บดีจ้ะ หัวเดียวแล้วค่ะ ตั้งหัวปลา เนื้อบ่มัก ว่าอิ่มมาครับ น่าใจน่าใจ แก้วกับแซ่บไปหน่อย ปิดกล้องเขาแล้วพี่น้องจ้ะ เอาละจ้าพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ใน YouTube พี่น้องจ๋ากดกระดิ่งนำจ้าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแฟนเพจนำพี่น้องจ๋าครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองชื่อเดียวกันกับ YouTube พี่น้องจ๋า แล้วก็แฟนเพจเอ่อครัวเอ่อเทียนหอมบาเฮ็ดพาเพลินพี่น้องจ๋า เพจลูกสาวพี่น้องมาเบิ่งความน่ารักของนางเนาะพี่น้องเนาะ มาคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์มาเป็นกำลังใจกันพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า